นาซีเยอรมันได้จัดตั้งค่ายกักกันขึ้นตลอดดินแดนยึดครองของตน ค่ายกักกันนาซีในช่วงแรกๆ เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างมากในเยอรมนี ภายหลังเหตุการณ์เพลิงไหม้รัฐสภาไรทัส ในปีค.ศ. 1933 โดยตั้งใจที่จะคุมขังนักโทษการเมือง และผู้ต่อต้านรัฐบาล ค่ายกักกันดังกล่าวได้เพิ่มจำนวนขึ้นในคริสตทศวรรษ 1930 เมื่อมีการคุมขังนักโทษการเมือง และกลุ่มบุคคลอีกหลายกลุ่มโดยไม่มีการไต่สวนหรือกระบวนการตุลาการ คำดังกล่าวเป็นคำยืมมาจากค่ายกักกันอังกฤษระหว่างสงครามอังกฤษบัวครั้งที่สอง นักวิชาการเรื่องการล้างชาติโดยนาซี ฮอโลคอสต์ ค่ายมรณะ ซึ่งเป็นค่ายที่สร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์ในการสังหารประชากรเป็นจำนวนมากลงเพียงอย่างเดียว ได้แก่ชาวยิวทวีปยุโรป ชาวโปล ชาวยิปซี และชาติอื่นๆ ค่ายมรณะรวมไปถึงเบลเชก โชบิโบล ทริบลิงกา และเอาชวิทซ์ เบอร์เคนาว ค่ายกักกันระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง ภายหลังการปะทุของสงครามโลกครั้งที่สองในปีค.ศ. 1939 ค่ายกักกันนาซีได้กลายเป็นสถานที่คุมขังศัตรูของนาซี ระหว่างสงครามค่ายกักกันสำหรับผู้ที่ไม่พึงปรารถนา นี้ได้แพร่กระจายไปทั่วทวีปยุโรป มีการสร้างค่ายใหม่ๆขึ้นใกล้กับศูนย์กลางของประชากร ซึ่งมักเพ่งเล็งไปยังประชาคมชาวยิว กลุ่มปัญญาชนชาวโปล พวกคอมมิวนิสต์ หรือโรมา ก่อนสงครามในโปแลนด์มีชาวยิวอาศัยอยู่ล้านคน ค่ายกักกันส่วนใหญ่มักพบเห็นในพื้นที่ของ General Government ในดินแดนยึดครองของโปแลนด์ เพื่อจุดประสงค์ด้านการขนส่งชาวเยอรมันเชื้อสายยิวออกนอกประเทศได้อีกด้วย ผู้ต้องขัง กลุ่มผู้ต้องขังในค่ายกักกันส่วนใหญ่มีจำนวน 6 กลุ่ม โดยชาวยิวและเชลยศึกโซเวียตมีจำนวนมากที่สุด คือหลายล้านคน นอกจากนี้ยังมีพวกโรมา หรือยิปซี ชาวโปล นักโทษการเมืองสายกลาง หรือฝ่ายซ้าย และพวกรักร่วมเพศ ซึ่งมีความบกพร่อง ผู้นับถือลัทธิพยานพระเยโฮวา นักบวชคาทอลิก กลุ่มปัญญาชนยุโรปตะวันออก และอื่นๆ รวมทั้งอาชญากรโดยทั่วไป สำหรับเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรตะวันตก จะถูกส่งไปยังค่ายกักกันในหลายจุดประสงค์ เชลยศึกเหล่านี้ที่เป็นยิว หรือที่พวกนาซีเชื่อว่าเป็นยิว มักจะถูกส่งไปยังค่ายเชลยศึกตามปกติ อย่างไรก็ตาม มีจำนวนน้อยที่ถูกส่งไปยังค่ายกักกัน ภายใต้นโยบายต่อต้านยิว ในบางครั้ง ค่ายกักกันใช้เป็นที่คุมขังนักโทษสำคัญ อย่างเช่น นายพลซึ่งมีส่วนรู้เห็นในความพยายามลอบสังหารฮิตเลอร์